สวัสดีครับ พี่น้องปองปาย สวัสดีพี่น้องยามมื้อแลงครับ มาหาพี่น้องคลิปนี้มาตรงกับมื้อวันพฤหัสบดีที่เท่าใดก่อน วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ลงหน้าลงหลังครับ เอามาไหม มาเข้ากล้อง <laughs> เราพวกเราติดโซเชียลกันทั้งบ้านนะครับ <laughs> ติดโซเชียลกันทั้งครอบครัว เออ ด้านหลังพวกเรานี่ก็เป็น อ่า อีกมิติหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องเห็นนะครับ อืม ที่เขาบ่หลับบ่นอนแล้ว เก้าขึ้นแม่พี่น้องมื้อนี่โอ้ย นะครับ ได้สองมื้อแล้วล่ะ บ่ได้เข้าสวนเลย มื้ออื่นเดี๋ยวผมสิ อ่า มีข้าวญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวสิเพาะต้นกล้าข้าวญี่ปุ่นในสาธิต ทดลองนะครับ การปลูกข้าวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นข้าวที่ราคาแพงที่สุดในโลกนะครับ อืม มื้ออื่นผมจะเอาพันธุ์เอาแนวมันไว้นะครับ แล้วก็บ่ว่าจะเป็นข้าว อ่า ไรซ์เบอร์รี่นะครับ กำลังแช่อยู่นะครับ อ่า แล้วก็บ่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าหอมมะลินะครับ อืม หว่านนาข้าวแล้วเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่สิบห้าวันกำลังงามครับ แล้วก็บ่ว่าจะเป็น อ่า อินทผลัมนะครับ อืม หวานกรอบอร่อยนะครับ อืม เพาะทั้งเมล็ด เพาะทั้งเนื้อเยื่อ เออ การขยายพันธุ์ทั้งเนื้อเยื่อทั้งเพาะเมล็ดนะครับ อืม กำลังงามนะครับ เมื่อเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง อ่า ในสวนนะครับ เนาะ เออ แล้วก็บ่ว่าจะเป็น อ่า วิธีเพาะปลูกต้นพริกนะครับ เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานครับ เฮ็ดแล้วมีความสุขสุดยอด คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ มื้อพ้อกันใหม่นะครับ กับการ อ่า เพาะพันธุ์นาข้าวนะครับ อืม ข้าวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเอิ้นได้ว่าเป็นข้าวที่ราคาแพงที่สุดในโลกเนาะ น้องวันเนาะ โอเค บ๊ายบาย